ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาใส่บ่วง ตามทุ่งนาอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับช่องหากินไปเรื่อยไม่มีสาระเช่นเคยครับ ตอนที่ใส่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนกลางคืนนะครับ บ่วงที่ผมใส่ก็เป็นบ่วงดีดนะครับ มารอลุ้นตอนกลางคืนกัน
สวัสดีตอนกลางคืนครับ เรามาดูบ่วงกัน จากทางที่เรา ใส่เมื่อตอนเย็น แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ผมก็ได้ถ่ายมา เอาโดนครับ แต้มหนึ่งครับ สวยใสสวยครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มสวยๆ ไปดูต่อเลยครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม เรามาเก็บบ่วงครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ เช้านี้เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหม ปกติผมใส่ก็ได้ทุกวัน มีวันเดียวที่ไม่ ปรากฏว่าเช้านี้แห้วครับ ไม่ได้ตัว แต่เมื่อคืนก็ได้ตัวตัวหนึ่ง แต่ถือว่าได้อยู่ครับ ขอแค่ได้ออกไม้ ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ บรรยากาศเย็นสบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน ฝากด้วยนะครับ